สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยแล้วนะครับ นั่นก็คือ ชาเขียวดำเย็น แก้วขนาด32ออนซ์นะครับ ชงเปรียบเทียบกัน3ยี่ห้อนะครับ ก็คือ ชาเขียวตรามือ ชาเขียวตรามังกรบิน ชาเขียวดอยอ่างขางนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมที่ชงวันนี้นะครับ มีผงชา มีน้ำตาลทราย มีน้ำร้อนและก็น้ำแข็งนะครับ เราจะเริ่มชงพร้อมกัน3แก้วเลยนะครับ แก้วแรกชาเขียวตรามือนะครับ ผงชา3ช้อนโต๊ะ แก้วที่2นะครับ ชาเขียวตรามังกรบิน ผงชา3ช้อนโต๊ะ แก้วที่3นะครับ ชาเขียวดอยอ่างขาง ผงชา3ช้อนโต๊ะ ต่อไปนะครับ เติมน้ำร้อนนะครับ แก้วละ300 ml นะครับคนให้เข้ากันนะครับคนแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะครับต่อไปเราจะกรองกากชาทิ้งไปนะครับชาตรามือนะครับชามังกรบินนะครับชาเขียวดอยอ่างขางนะครับได้น้ำชาครบทั้ง3แก้วแล้วนะครับ ต่อไปจะใส่น้ำตาลนะครับ แก้วละ4ช้อนโต๊ะ ชาหอมมากเลยนะครับ ต่อไปเราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว32ออนซ์ ชาเขียวตรามือนะครับ ต่อไปแก้วที่2นะครับ ชาเขียวตรามังกรบิน แก้วที่3ชาเขียวดอยอ่างขางนะครับ โอ้ ดูน่าทานทั้ง3ยี่ห้อเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ชาเขียวดำเย็นแก้วขนาด32ออนซ์ บางคนก็เรียกว่าแก้วโอ่ง บางคนก็เรียกว่าแก้วถังนะครับ ชงเปรียบเทียบกัน3ยี่ห้อนะครับ ชาเขียวตรามือ จากเชียงราย ชาเขียวตรามังกรบินจากนครปฐม ชาเขียวดอยอ่างขางจากเชียงใหม่นะครับ ราคาขายนะครับขายแก้วละ 30-35 บาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ